สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องฉีดน้ำหรือปืนฉีดน้ำนะฮะ แรงดันสูง สูง สูงหรือเปล่า ยี่ห้อนี้เลยนะครับผมนี่เลยเห็นไหมครับสวยงาม นะครับ เป็นมอเตอร์นะเนี่ยมอเตอร์ต่อตรงมานี่เลยนะครับ เห็นไหม นี่สี่ร้อย สี่ร้อยบาร์นะฮะเพื่อนๆ สี่ร้อยบาร์เลยสูงสุดนะครับ Made in Japan นะ เป็นมอเตอร์ต่อตรงมานี่เลยนะครับ ไอ้ที่ดำๆอยู่นี่คือไม่ใช่พลาสติกนะเป็นเหล็ก เป็นเหล็กหมดเลยนะเนี่ยนะครับ อันนี้ปรับแรงดันได้นะครับผม นี่ครับ สินค้าตรงปกนะครับร้านนี้สินค้าตรงปกนะเพื่อนๆนี่ครับกล่องเป็นอย่างนี้นะฮะข้างในกล่อง นี่สินค้าตรงปกมากเลยครับตรงเป๊ะเลย อันนี้น้ำหนักเจ็ดกิโลนะครับเจ็ดกิโลนิดๆนะครับตัวเนี้ยชั่งดูแล้วครับนี่เจ็ดกิโลนิดๆอ้าวสายไฟนี่สายไฟเป็นอย่างนี้ สายไฟเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้มีตัวป้องกัน มีตัวป้องกัน กัน เมื่อไฟรั่วไฟดูดมันจะตัดตัวนี้จะตัดนะครับ สวิตช์นี่จะเขาจะตัดอัตโนมัตินะครับเป็นกล่องเอาไว้ตัดไฟเวลา ไฟรั่วหรือไฟดูด นะครับเพราะเครื่องตัวนี้คู่มือส่วนมากเขาจะแนะนำ ข้อควรระวังเขาจะบอกว่าเกี่ยวกับไฟ นะครับเกี่ยวกับไฟ การใช้งานให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการ ตั้งการวางแล้วก็ให้ใส่ถุงมือ ใส่ รองเท้าฮะ ที่ไม่ต้องสัมผัสกับพื้นตัวเองอ่ะ กับร่างกายเรานะ มาดูสายยางครับนี่ หัวต่อ นี่สายยางเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไม่ชัดเจน นี่ เขาเขียนว่าอะไร นี่นี่เลยสายยางนี่สายที่ให้มานะ รับแรงดันได้ถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ <coughs> ตัวนี้น่าจะเป็นสาย ดูดน้ำเข้านะครับผมตัวนี้ อันนี้จะไม่ใช่มอเตอร์แปลงไฟนะครับเป็นไม่ใช่แปลงถ่านนะครับเป็นมอเตอร์ต่อตรงเลย แกนทองเหลืองนะครับ ที่เขาบอกมาเป็นแกนทองเหลืองนะเพื่อนๆนะ ต่อตรงกับมอเตอร์เลยเห็นไหม เนี่ยค่อนข้างหนัก เห็นไหมครับ มอเตอร์มาปุ๊บต่อเข้าเลย ต่อเข้ากับปั๊มเลย เหมือนปั๊มฉีดยา บ้านเราที่ใช้กับรถอีแต๊กรถไถนาประมาณนี้ปั๊มเนี่ยเหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นปั๊มต่อกับมอเตอร์โดยตรงมาใช้งานปืนฉีดน้ำนะครับ เดี๋ยวจะฉีดให้เพื่อนๆดู จะฉีดให้เพื่อนๆดูนะครับว่า แรงทะลุ แบบแรงทะลุไหน แรงทะลุ พระจันทร์ป่ะพระจุพระอาทิตย์ ต้องแรงนะของเขาต้องแรง สี่ร้อยบาร์นี่ไม่ธรรมดานะฮะ ดูมาตรวัดครับ มาตรวัดนี่ข้างในจะมีน้ำนะเห็นไหม นี่เป็นอย่างนี้นะ มาลองดูกันเดี๋ยวจะลองดูกันครับ นี่นะต่อเสร็จแล้วนะต้องต้องใส่ตัวกรอง พวก เวลาต่อต่างๆพวกนี้นะครับเพื่อนๆไม่ได้ใช้เครื่องมือเลยคือเขาทำมาให้อย่างดีคือหมุนเข้าไปได้เลยนะฮะ นี่ นี่ต้องมีตัวกรองนะ นี่อยู่ใกล้ปลั๊กไฟหน่อยอันนี้แค่ลองดูนะฮะ อืม อืมลงไปอย่างนี้โอเค <coughs> จะคู่กัน เอาเสียบปลั๊กลูกพี่ เสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก เดี๋ยวจะขึ้น YouTube ให้เพื่อนๆดูนี่เห็นไหม เสียบปลั๊กปุ๊บสถานะไฟมันจะเขียวๆอย่างนี้นะเห็นไหม นี่ พอไฟรั่วเสร็จปุ๊บ อันนี้ตัดเลยครับเป็นฟิวนะฮะฟิวตัดในตัวเลย เดี๋ยว เราลองเอาบาร์น้อยๆก่อนดิ เอาสี่ร้อยบาร์สี่ร้อยบาร์เลย เปิดสวิตช์ น้ำไม่มา
เอ้ยต้องติดเอาเนี่ย
สีตรงนี้เหรอ น้ำมาแล้วครับน้ำเริ่มมาแล้วเปิดสวิตช์น้ำเริ่มมาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้ว ฮะ ตายแล้วติ
เปิดชีดมันมันจะปั๊มเอง
อ๋อ โอ้โห ได้กี่บาร์เอาพี่เดชพี่เดชกำนี้ได้กี่บาร์ กำเลยกำไปเลยกำเลยตั้งแต่ข้างกำแพงน่ะพี่รู้ว่าได้รู้ว่าได้กี่บาร์
โอ้ได้แล้วเว้ยคุณอ่ะ
เดี๋ยวนะ
หัวมันขยับได้นะหัวมันนะ
อ่ากำกำกำได้กี่บาร์กำเลยกำกำ สี่ร้อย
สุดแล้ว
เกือบห้าร้อยบาทเพื่อนเพื่อน
เราเปิดเราเปิดแบบ
สุดแล้วนี่สุดแล้วนี่
นี่เลย อ่าเกือบห้าร้อยบาท
นี่
นี่เกือบห้าร้อยบาทนะฮะ เออโอ้โห
สุดแล้ว
นี่ของแท้
อันนั้นบ้า เอามันล็อก นี่เอา
ได้ใช่ไหมคืออันนี้คือรอยอยู่ข้างกำแพงนะครับ เอาต้นไม้ดูต้นไม้ดู เขาบอกว่าต้นไม้เขา เดี๋ยวเอากำแพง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  เอ
นี่นี่นี่
อโอ้ยใบหวยได้เลยครับเพื่อนๆเออ เออนั่นเอาเออนี่ถ่ายวิดีโอให้เขาดูอยู่มันนำมันเออนั่นละเออนะ
อืม
ออกว่าโอเค ลองไปข้างหน้าดูไปนู่นไป นู่นวัดไปไกลขนาดนั้น ดูนู่น